สวัสดีวันเสาร์ครับทุกๆคนนะครับวันที่สองที่เกาะช้างนะครับเกาะช้างต้องลุกเป็นไฟแต่ว่าฝนตกตั้งแต่เช้าเลยทีเดียวนะครับพวกเรามาพร้อมกับฝนนะครับฝนตกหนักทั้งคืนจนถึงเช้าเลยทีเดียวนะครับวันนี้ครูอ้นแล้วก็เพื่อนๆนะครับครูก็มาถึงที่จัดกิจกรรมในเช้าวันนี้นะครับวันนี้มีพิธีเปิดโครงการนะครับพัฒนาศักยภาพเยาวชนจังหวัดจันทบุรีประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คืนสู่เหย้าเด็กจันจับมือนะครับ ห้าถึงเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่โรงแรมเกาะช้างพาราไดซ์และชัยเชษฐ์รีสอร์ทครับนี่ก็คือบรรยากาศหลังฝนตกบริเวณที่พักช่วงพักนะครับแล้วก็ช่วงเย็นวันนี้ไฮไลท์ของงานเลยนะครับ Night Party นะครับมีการแสดงต่างๆของนักเรียนนะครับจากกลุ่มค่ายย่อยต่างๆนะครับถือว่าทำออกมาได้ดีทุกปีนะปีที่แล้วครูอ้นก็ว้าวมาแล้วปีนี้ก็ว้าวอีกนะครับเด็กๆตั้งใจแล้วก็มีความคิดสร้างสรรค์มากๆเลยนะครับดูครบทุกชุดการแสดงเลยนะครับวันนี้สนุกสนานกันไปนะครับก็น่าอิจฉาเด็กๆสมัยนี้นะครับที่มีโครงการแล้วก็กิจกรรมดีๆแบบนี้มาให้ร่วมนะครับครูอ้นเองก็สนุกสนานเล็กๆน้อยๆไปกับนักเรียนนะครับมีโยกๆเต้นๆกันไปนี่นะครับกับครูเฟรมแล้วก็นักเรียนอยู่ด้านหลังนะครับมีความสุขสนุกกันไปดีที่ฝนตกมาหน่อยในช่วงบ่ายนักเรียนได้ทำกิจกรรมอย่างสนุกสนานนะครับวันนี้ก็เป็นวันที่สองแล้วพรุ่งนี้วันที่สามวันสุดท้ายก่อนที่จะเดินทางกลับไปที่จังหวัดจันทบุรีนะครับก็ขอให้ทุกคนพักผ่อนเจอกันอีกทีวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ สวัสดีวันอาทิตย์ครับทุกๆคนนะครับวันนี้อยู่ที่เกาะช้างเหมือนเดิมนะครับวันนี้ตื่นเช้าพร้อมกับบรรยากาศไฟสายฝนที่โปรยปลายอีกเหมือนเดิมนะครับตื่นเช้ามาเพื่อล้างหน้าแปรงฟันนะครับเพื่อจะไปกินอาหารเช้าที่โรงแรมที่เราพักอยู่นะครับคนพักอยู่ชัยเชษฐ์รีสอร์ทนะครับดีเลยทีเดียวนะครับให้ผ่านมีสถานที่เยอะเลยนะครับให้เราทำกิจกรรมต่างๆวันนี้นะครับล้างหน้าด้วยโฟมตัวนี้ดีมากเลยใช้มาเดือนกว่าแล้วนะครับแล้วก็กินข้าวเสร็จแล้วนะครับแต่งตัวเดินทางไปที่ เกาะช้างพาราไดซ์รีสอร์ทนะครับเพื่อไปร่วมพิธีปิดนะครับโครงการ เด็กจันจับมือนะครับคืนสู่เหย้าเด็กจันจับมือปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ได้กล่าวมา สองสาม วันก่อนนะครับวันนี้เด็กๆทุกคนเยี่ยมมากนะครับเห็นศักยภาพของเยาวชนของจังหวัดจันทบุรีที่ถือว่าเป๊ะเวอร์เลยทีเดียวนะครับสำหรับการทำกิจกรรมหลังจากพิธีปิดเสร็จแล้วนะครับถึงเวลากลับขึ้นฝั่งนะครับนักเรียนก็มาขึ้นเรือนะครับจากเกาะช้างนะครับกลับมายังฝั่งเพื่อเดินทางกลับมาที่จังหวัดจันทบุรีนะครับโรงเรียนของเรานะครับรถบัสมาส่งถึงโรงเรียนเลยนะครับเมื่อมาถึงโรงเรียนแล้วนะครับก็ลงแยกย้ายขนสัมภาระของตนเองนะครับแยกย้ายกันไปพักผ่อนนะครับน้องหมาขาวมารับครูด้วยนะครับในวันนี้ระหว่างรอส่งนักเรียนนะครับพรุ่งนี้ทำงานต่อเจอกันครับทุกคน สวัสดีวันจันทร์ครับทุกๆคนนะครับฝนตกตั้งแต่เช้าเลยนะครับหนักเลยทีเดียวตอนนักเรียนมาเรียนนะครับวันนี้มีผสมเครื่องดื่มนอกรอบนะครับนัดหมายในคาบว่างของม สองทับหกนะครับเนื่องจากว่าวันศุกร์ที่แล้วครูไม่อยู่ก็เลยนัดมาเป็นคาบว่างของนักเรียนในวันนี้นะครับนักเรียนก็เตรียมของมาทำนะครับจัดหนักจัดเต็มทุกกลุ่มเลยนะครับมีไข่มุกสีทองมาด้วยนะครับโอ้ my gosh นะครับเมนูยอดฮิตเมนูน้ำแดงโซดาแล้วก็มีเมนูนมนมหลากหลายมาด้วยนะครับวันนี้ก็ทำกันทั้งห้องนะครับฝนก็ตกไปนะครับบรรยากาศเราก็มาทำน้ำดื่มเย็นๆกินถึงเข้ากับบรรยากาศจังเลยนะครับมีวิปครีมด้วยดูสิโอ้ my god นะครับทุกคนเยี่ยมมากทุกกลุ่มเยี่ยมมากเลยครับในวันนี้นะครับเรียกว่าพูดต้องเรียกว่าครูอ้นก้นใหญ่นะครับเหมือนเดิมนะครับช่วงบ่ายๆนะครับก็ยังไปปล่อยอยู่นะครับนักเรียนเราก็เปียกฝนหลายคนเลยนะครับวันนี้มีภารกิจนะครับถ่ายภาพแล้วก็วิดีโอเพื่อเตรียมงานเกษียณของคุณครูวทันยูด้วยนะครับตอนนี้ครูเต็มก็มีความสุขมากนะเพราะได้ใช้อุปกรณ์ใหม่ๆที่เพิ่งเราเพิ่งได้มานะครับเรียกว่าช่วยอำนวยความสะดวกในการทำงานโสตของพวกเรามากขึ้นนะครับแล้วก็มาเจอแก๊งแว่นของครูนะครับวันนี้กินอะไรนะครับกินมาม่าว่างั้นนะครับแล้วก็ถามว่าครูอ้นทำอะไรนะครับวันนี้วันจันทร์เวรครูอ้นที่ประตูฝั่งรถจักรยานยนต์นะครับก็มาทำหน้าที่ตามปกติอาสมาบอกว่าอยากกลับบ้านแล้วรีบมาเปิดประตูนะครับก็มาแล้วนะครับเด็กๆยังวิ่งเล่นตากฝนกันอยู่เลยนะบางคนนี่คือความสนุกของเขานะครับฝนตกอย่าลืมเปิดไฟใส่หมวกนะครับขับขี่ปลอดภัยด้วยนะครับทุกคน สวัสดีวันอังคารครับทุกๆคนนะครับฝนตกอย่างกับฟ้าร่วงนะครับอยู่ใต้ฟ้ากลัวอะไรกับฝนนะครับสงสารนักเรียนมาเรียนช่วงเช้านะครับฝนตกหนักสองวันมาแล้ววันนี้ก็เกือบทั้งวันเลยนะครับตั้งแต่เช้าจนถึงบ่ายเลยทีเดียวนะครับโอ้ my gosh นะครับวันนี้ก็มาเรียนสนุกสนานไปกินข้าวเที่ยงก็ฝนตกหนักนะครับมาเจอกับชิสนุพงศ์ด้วยในวันนี้นะครับโกนกินสองอย่างเหมือนเดิมนะครับต้มเล้งกับผัดผักเหมือนเดิมนะครับกินข้าวเสร็จนี่คือสภาพฝนที่ตกนะครับสนามฟุตบอลเราจะเป็นบ่อปลาแล้วนะครับทุกคนนะครับหันมาทางเสาธงก็ดูเอาแล้วกันนะครับว่า หนักขนาดไหนนะครับเม็ดใหญ่เบ้อเร่อเทอเลยครับตก ทั้งวันนะครับหลายพื้นที่ก็เข้าสู่ภาวะเสี่ยงน้ำท่วมด้วยก็ขอให้ทุกคนระมัดระวังด้วยส่วนโรงเรียนเราอยู่ที่สูงอยู่แล้วนะครับคงไม่มีปัญหาเรื่องน้ำท่วมนะครับนี่มีน้ำตกส่วนตัวในโรงเรียนด้วยช่วงหน้าฝนก็เป็นแบบนี้นะครับช่วงบ่ายนะครับว้าวเจอกับใครนอนะครับประธานสภานักเรียนนะครับคนสวยของเรานะครับฉายแสงออกมาเจอกันที่บันไดพอดีนะครับพอดีเข้ามาเอางานที่ครูปินให้นะครับก็ทักทายกันไปสนุกสนานนะครับตกเย็นวันนี้ครูลูกชิดชวนเข้าไปในเมืองครูแนนครูไผ่แล้วก็ครูจอนนะครับไปกิน ยำอีกแล้วนะครับฝนจะตกก็ไม่เป็นไรนะครับขอให้ท้องอิ่มไว้ก่อนนี่ก็คืออาหารที่เราสั่งมากินเหมือนเดิมนะครับแวะมากินร้านนี้อีกครั้งหนึ่งโอ้ my gosh อีกครั้งหนึ่งเต็มโต๊ะไปหมดหมดไหมกินหมดทุกอย่างครับ สวัสดีวันพุธครับทุกๆคนนะครับวันนี้ฝนไม่ตกนะครับช่วงเช้านะครับสองคาบแรกนะครับวันนี้เร่งมือนะครับห้าทับแปดของครูนะครับต่อวงจรอิเล็กทรอนิกส์นะครับไปต่อให้เรียบร้อยนะครับเหลือเวลาไม่มากเดี๋ยวเราจะสอบปลายภาคเรียนแล้วนะครับการใช้หัวแรงต้องวางให้ ดีนะครับวางในที่เก็บหัวแรงที่วางหัวแรงด้วยเพราะเวลาเสียบมันร้อนนะครับนอกจากที่จะนึกถึงความปลอดภัยแล้วนักเรียนต้องมีการเรียนรู้ในเรื่องต่างๆในการปฏิบัติงานที่เกี่ยวข้องกับงานไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์นะครับที่สำคัญก็คือ safety first นะครับความปลอดภัยต้องมาก่อนนะครับให้นักเรียนทุกคนจำและติดเป็นนิสัยในการทำงานนะครับเป็นกำลังใจให้กับทุกๆกลุ่มใกล้ความจริงแล้วใกล้เสร็จแล้วนะครับหลังจากเสร็จแล้วนะครับวันนี้ไปกินข้าวเร็วนะครับเป็นข้าวว่างของครูอ้นนะครับก็ไปกินนี่เลยนะครับแล้วก็ใกล้เที่ยงมาเจอกับเด็กชายพุทธกับครูอ้นคนใหญ่มาเจอกันนะครับครูกินเสร็จพอดีนะครับมอต้นเพิ่งมาพักกินข้าวที่โรงอาหารพักเที่ยงนะครับที่นี่มอต้นจะพักก่อนมอปลายแล้วก็มาเจอแก๊งคาราเมลรุ่นเล็กของครูนะครับนี่มาหยอกมาแซวตลอดเลยนะครับเจอกันเป็นไม่ได้นะครับแล้วนี่ก็มีปลากัดของนักเรียนซื้อมานะครับแล้วเอามาฝากครูอ้นไว้ครับวันนี้ในช่วงเวลาว่างนะครับนักเรียนมาชวนครูอ้นเล่นเกมนะครับแต่ยังไงครูอ้นก็ยังเข้าไม่ถึงนะครับยังไม่มีความรู้สึกว่าอยากเล่นเลยนะครับนี่มาโชว์ให้ครูดูด้วยนะครับช่วงบ่ายมีนักเรียนมาผสมเครื่องดื่มเก็บตกจากวันที่ไม่ได้ทำนะครับเพื่อจะได้คะแนนในส่วนที่เหลือนะครับครูอ้นก็มีได้กินบ้างนะครับวันนี้นะครับซื้อหนึ่งกระป๋องมากินเย็นชื่นใจดีครับ สวัสดีวันพฤหัสครับทุกๆคนนะครับวันนี้มีสอนผสมเครื่องดื่มนะครับชั้นม หนึ่ง หลังจากที่เลื่อนมาหลายสัปดาห์เนื่องจากครูติดภารกิจบ้างนะครับแล้วก็มีวันที่เป็นกิจกรรมบ้างนะครับวันนี้ได้ทำแล้วนะครับนักเรียนตั้งใจเตรียมของมาทำจัดหนักจัดเต็มทุกกลุ่มอยู่แล้วนะครับบางกลุ่มก็ทำมาแบบหรูหราหมาเห่าเลยนะครับโอ้ my gosh นะครับนี่ม หนึ่งนะม หนึ่งนะนะครับทำได้ขนาดนี้ก็ถือว่าเก่งมากแล้วนะครับแก้วนี้นะครับวันนี้สวยงามมากครูอ้นเลยหยิบมาถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึกเลยนะครับก็เป็นกำลังใจให้กับนักเรียนทุกๆกลุ่มนะครับทุกคนเก่งมากนะครับสำหรับวันนี้ครับแล้วก็ยาวต่อไปถึงคาบห้าในช่วงบ่ายหลังจากพักเที่ยงของมต้นนะครับมหนึ่งก็มาอีกหนึ่งห้องนะครับเป็นห้องที่สิบครบแล้วนะครับสำหรับการเรียนผสมเครื่องดื่มในวันนี้นะครับนี่นะครับเอาที่กองชามาเองเลยนะครับกลุ่มนี้ก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับชาเย็นชาไทยของพวกเราใส่นมลงไปนะครับน้ำชาก็เปลี่ยนสีเป็นสีส้มน่ากินมากเลยใช่ไหมนะครับไม่ได้เทใส่แก้วนะกลุ่มนี้เขาทำใส่เป็นถังเลยนะครับโอ้ my gosh นะครับกินได้ทั้งกลุ่ม ห้าหก คนไปเลยสำหรับถังนี้นะครับสุดยอดมากเลยนะครับเด็กๆเก่งมากนะครับวันนี้ขอชื่นชมนะครับครูเองก็อดใจไม่ไหวนะครับวันนี้ก็เลยได้ชิมหนึ่งแก้วนะครับนักเรียนทำมาให้นี่นะครับบูฮาวาย มะนาวนะครับก็ชื่นใจดีวันนี้อากาศค่อนข้างที่จะร้อนนะครับก็มีความสุขกับการดื่มน้ำหวานเย็นๆไปผลงานฝีมือนักเรียนวันนี้ช่วงเย็นก็ออกไปกินข้าวกันกับครูเต็มแล้วก็ครูลูกศิษย์ที่ตลาดครับ สวัสดีวันศุกร์ครับทุกๆคนนะครับวันศุกร์แล้วเย่นะครับวันนี้ขึ้นมาห้องนะครับมีปรากฏการณ์ลี้ลับเกิดขึ้นหรือเปล่าในห้องครูอ้นนะครับวันนี้นะครับโคมไฟดับไปสองโคมแล้วก็กระพริบด้วยนะครับหลอดมันเสียถึงเวลาที่จะต้องเปลี่ยนแล้วไม่ใช่เรื่องชวนสยองขวัญใดๆทั้งสิ้นนะครับวันนี้มีคาบว่างช่วงเช้านะครับก็นั่งตรวจงานนักเรียนก่อนนะครับเดี๋ยวบางคนบอกว่าถ่ายแต่คลิปวิดีโอเอาตอนไหนไปสอนสอนนะครับตอนสอนบางทีไม่ได้ถ่ายลงเฉยๆนะครับนี่เมื่อวานชงเครื่องดื่มกับนักเรียนไปนะครับการงานอาชีพงานบ้านงานบริการอาหารและเครื่องดื่มวันนี้มาวงจรอิเล็กทรอนิกส์นะครับดูซิว่าเปลี่ยนอารมณ์แทบจะไม่ทันนะครับวันนี้ใช้เวลาเกือบสองชั่วโมงคาบว่างของครูอ้นนะครับในการตรวจงานวงจรอิเล็กทรอนิกส์ของนักเรียนทั้งม สี่ แล้วก็ม ห้าทับแปด นะครับก็ถือว่าใช้เวลาได้คุ้มค่ามากเลยทีเดียวนะครับวันนี้ไม่ค่อยได้ถ่ายอะไรมากนะครับช่วงเย็นนะครับบรรยากาศที่โรงเรียนเงียบเหงาหลังจากที่นักเรียนกลับบ้านไปนี่ก็เป็นมุมโปรดของครูอ้นนะครับที่เดินผ่านทีไรชอบถ่ายทุกทีไม่ว่าจะเป็นช่วงเช้าแล้วก็ช่วงเย็นนะครับแล้วก็ออกไปหาอะไรมากินหน่อยนะครับหิวแล้ววันนี้แต่ยังไม่ได้กลับบ้านนะครับออกไปซื้อของกินมา ไปตลาดนะครับแล้วก็ไปที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับได้ของมาหลายอย่างเลยนะครับของกินมาหลายอย่างเลยนะครับแล้วก็เอามาส่งนะครับเหมือนพ่อเอาข้าวมาส่งลูกเลยนะครับวันนี้ครูเต็มยังเคลียร์งานนิดหน่อยเกี่ยวกับวิดีโอเกษียณนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับวันนี้ซื้อข้าวมาฝากแล้วเรียบร้อยครับ